สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้พบกับบ่าวใจในช่องบ่าวใจ Channel เนาะ ก็คือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บ่าวใจนะมีอัน เรื่องที่บ่สบายใจที่ว่าแบบว่า เป็นเรื่องที่ว่ากุ้มใจหั้นแหละพี่น้อง กุ้มใจกุ้มใจแฮงหั้นล่ะ เดี๋ยวบ่าวใจสิเล่าเนาะเรื่องเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ มื้อเช้านี้ บ่าวใจได้ตื่นนอนเนาะโทรศัพท์บ่าวใจน่ะมันมันซ่า มันซ่าอีหลี เริ่มต้นจากตัวนี้เลย โทรศัพท์ซ่าก็เลยแบบไปรีเซ็ตเครื่องบัดนี้ หลังจากที่ว่ารีเซ็ตเครื่องแล้ว ตอนนี้บ่สามารถเข้าอีเมลได้ก็คือช่อง YouTube นี่แหละล็อกอินก็บ่สามารถเฮ็ดได้บ่าวใจกับ จนสั่นพี่น้องมื้อเช้านี่เฮ็ดบ่ได้นะตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ จนสั่นพยายามเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้รหัสผ่านก็จำได้พี่น้อง รหัสรหัสผ่าน YouTube นะจำได้หมดอีเมลอิหยังจื่อได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าบ่สามารถ เข้าสู่ระบบเพราะว่าบ่ใจเฮ็ดล็อกสองชั้นพี่น้องชั้นหนึ่งน่ะคือรหัสผ่านกับอีเมลเนาะหลังจากที่เราเข้าไปฮอดในแล้ว ก็สิมีรหัสแปดหลัก แปดโตหั้นล่ะ เบิดแต่ความพยายามก็เลยแบบไปปรึกษาผู้ใดก็บ่ได้พี่น้องถือว่ายากเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็เป็นเรื่อง มื้อเช้านี่จนน้ำตาสิตกพี่น้อง สั่นแบบเฮ็ดหยังก็บ่ถูกแบบว่า YouTube ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอะนะ ถ้าว่าบ่มี YouTube แล้วเราก็จักสิอยู่จั่งใดหั้นนะเพราะว่ามันเป็นความผูกพันและอีกอย่างก็ เราเริ่มต้นมาจากศูนย์เนาะเพื่อเราสิได้ส่ำนี้ถ้าสิว่าก็ เพื่อเราสิได้ส่ำนี้นี่บ่แม่นง่ายๆกว่าคนสิมารู้จักเรา ส่ำนี้นะ ก็มื้อนี้ก็ พังทลายพี่น้องคลิปที่พี่น้องเห็นนี่แม่นบ่ใจอัปผ่านโน้ตบุ๊กเนาะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ ว่าในโทรศัพท์มือถือนะเครื่องที่รีเซ็ตนะเป็นเครื่องหลักเลยบ่สามารถ สิ เบิ่งได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องรู้จักคำศัพท์กับมันพนักงานหรือว่าสำนักงาน Google เนาะหรือว่า YouTube นี่ก็ พี่น้องสามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์อยู่อยู่ข้างล่างนี่แหละ หรือว่าเบอร์หรือว่า LINE หรืออัน Facebook ส่วนตัวบ่ใจสิใส่อันอยู่ลุ่มนี่แหละ พอสิมีวิธีเนาะแต่ว่ารหัสผ่านบ่ใจก็จื่ออีเมลก็จื่อเมลสำรองก็จื่อจำได้หมดทุกอย่างนะจำบ่ได้แต่รหัสสองชั้นหั้น ก็ จัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ตั้งแต่เช้านี่จนบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยข้าวบ่ได้ตกท้องพอค่ำ เมื่อยพี่น้องเมื่อย สิ่งที่เราสร้างมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่า มันบ่แม่นง่ายๆนะกว่าเราสิมาฮอดจุดนี้ได้หั้นนะ บัดนี้พัดถูกแบบว่า พังทลายลงแบบนี้ ก็รู้สึกว่าท้อท้อแรงนี่ล่ะพี่น้อง ท้อหลายท้อจนบ่อยากยิ้ม เว้าจนบ่อยากเป็นแบบเรื่องที่คันสิว่ากับ ตอนนั้นเนาะบ่าวใจได้ประสบอุบัติเหตุเนาะก็แผลก็หยิบเนาะก็อยู่โรงหมอก็บ่ได้คันสิว่าก็บ่ได้อุกใจส่ำอั่นจื่อรหัสอั่นช่อง YouTube บ่ได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราไปแล้วหั้นนะ จักสิว่าจั่งใดคันว่าพี่น้องพอมีทางติดต่อหาเนาะสำนักงานสำนักงาน Google หรืออิหยังก็สามารถอั่นติดต่อมาหาได้เพราะว่าคันว่าไปได้นะก็บ่าวใจก็สิไปหาให้เพิ่นช่วยเนาะก็ยินดี แต่จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อถ้าพี่น้องคนใดยื่นมือเข้ามาช่วย บางท่านก็อาจจะเคยเบิ่งบ่าวใจเนาะเรื่องอีมงอีเมลนี่แหละเรื่องอันช่อง YouTube นี่แหละ คือแบบรหัสผ่านหยังจื่อหมดทุกอย่างแต่ว่า รหัสอันตัวนี้น่ะปกติเนาะเวลาเรากดเข้าไปมันสิดาวน์โหลดมาไว้ในคอมหรือว่าในโทรศัพท์ แต่ว่าอันนี้แม่นบ่ได้อั่นดาวน์โหลดไว้ข้างแน่แหละแต่ว่าลงเผลอไปลบ มันมีรหัสแปดโตแปดสิบชุดแปดโตหั้นแหละก็บ่สามารถกู้ได้บ่สามารถเฮ็ดได้เมื่อยพี่น้องเมื่อยคันว่าสิกลับไปเฮ็ดช่อง ตั้งช่องใหม่ก็กว่าสิมีผู้ติดตามฮอดส่ำนี้ก็บ่แม่นเรื่องที่มันง่ายๆเนาะพี่น้องคลิปนี้น่ะถ้าว่าบ่ใจเนาะกู้บ่ได้เนาะก็บางเทื่อก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะในช่องนี้บางเทื่อนะถ้าว่าเฮ็ดได้เนาะกู้ได้ก็ถือว่าได้ลงได้ลงต่อไปอีกแต่ก็เบิ่งกันไปเบิ่งไปก่อนอีกประมาณสองมื้อพี่น้องสองมื้ออะเพราะว่าไปขอรหัสผ่านใหม่เด้ไปขอรหัสผ่านใหม่ขอรหัสก็ย้านเพิ่นให้แต่รหัสนอกคันว่าเพิ่นรีเซ็ตแบบว่าเพิ่นรีเซ็ตให้เบิดทุกอย่างก็คือสิดีหั้นนะคันรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่เพราะว่าเราก็จำได้หมดอีเมลสำรองบ่ว่าสิอีเมลสำรองเราหรือว่าอีเมลหลักรหัสผ่านเนาะเราก็รู้จักรู้หมดทุกอย่างแล้วก็คำถามคำตอบเราก็รู้แต่ปัญหาก็คือแบบรหัสอันเดียวนี่แหละที่เฮ็ดบ่ได้ เสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าจักสิว่าจั่งใดเบิดกำลังใจหั้นนะพี่น้องเบิดกำลังใจอีหลีก็อยากวอนให้พ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยเนาะบ่ใจบ่สามารถไลฟ์สดได้หรือบ่อิหยังหั้นนะเพราะว่าต้องได้เอาไฟล์ตัวนี้น่ะไปไปเข้าในคอมพิวเตอร์หรือว่าอันนี้แหละสิได้อัปลงในอันคอมพิวเตอร์หรือว่าในโน้ตบุ๊กเอาเพราะว่าในโทรศัพท์บ่สามารถเอาเข้าได้ว่าจั่งซี้ซะพี่น้อง เฮาก็ท้อพี่น้องมันท้อแบบจั่งใดบุแบบเฮาก็บ่คิดบ่ฝันดอกเฮาก็ในที่ตัวเองแบบว่าบ่ระมัดระวังเองหั้นนะบ่ระมัดระวังเองหรือก็เป็นเป็นกรรมของเฮาพี่น้องเฮ็ดให้เฮาแบบแบบช้ำใจอีหลีหายใจก็บ่ได้ เจอตัวนี้มานะหายใจก็เกือบเกือบบ่ติดอะนะหมดกำลังใจมันท้อกำลังใจ เพราะว่าอีกอย่างนี่ก็สิไปช่วยอั่นครอบครัวที่เพิ่นลำบากเนาะที่ไอ้หัวเนาะไอ้หัวจากอันเยอรมันเนาะก็เพราะว่ารีเซ็ตเครื่องนี่บ่สามารถติดต่อกับเพิ่นได้แล้วก็พี่น้องหลายคนก็บ่สามารถติดต่อกันได้ก็ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วนะก็อย่าลืมทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อทักเข้ามาใน WhatsApp บางคนนี่ติดต่อมาทาง WhatsApp บางคนติดต่อมาทาง LINE บางคนติดต่อมาทาง Facebook Messenger ก็ติดต่อมาได้เลยพี่น้อง คือบ่ใจรีเซ็ตเครื่องใหม่แล้วบ่สามารถเอาคือเอาอีเมลเก่าเข้าได้หั้นนะอีเมลช่อง YouTube น่ะบ่สามารถเอาเข้าได้ ก็เลยแบบบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดหั้นนะเดี๋ยวนี้นะ นี่ก็ <laughs> เพลียแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดหมดหมดทุกอย่างเลยนะก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าว่าบ่เห็นบ่ใจลงคลิปหั้งโดนๆก็ถือว่าบ่ใจเข้าช่อง YouTube บ่ได้แหละติดตามในแฟนเพจต่อหรือว่าบ่ใจสิลงรายละเอียดในอันแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อโอเค ไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง